เป็นพระเอกหนุ่มที่ฝากฝีมือการแสดงมาแล้วหลายเรื่องสำหรับต่อธนภพที่ฝากผลงานการแสดงมาแล้วหลายเรื่องล่าสุดต่อได้มาเปิดใจผ่านรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวันสามสิบเอ็ดเล่าถึงสิ่งที่ติดค้างกับคุณพ่อคุณแม่เคยทำให้พ่อแม่เหนื่อยมาเยอะมากซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ทุกวันนี้ตั้งใจทำงานเพื่อท่านพร้อมกับเผยเหตุผลที่ไม่ซื้อบ้านหรือคอนโดเป็นของตัวเองทั้งที่ทั้งที่มีเงินสามารถซื้อได้แล้วมีเรื่องที่ติดค้างในใจกับคุณพ่อคุณแม่ในความจริงมันไม่ใช่ติดค้างอย่างนั้นจริงๆผมว่าลูกทุกคนก็ติดค้างพ่อแม่อยู่แล้วในการที่เขาเลี้ยงเรามาแต่ว่ามันเป็นความตั้งใจส่วนตัวสำหรับเด็กคนหนึ่งที่เราอาจไม่ได้อยู่ในเส้นทางที่เขาอยากให้เป็นมาตั้งแต่เด็กในช่วงเด็กๆอาจจะออกเส้นทางไปไกลหน่อยเช่นเขาอยากให้ตั้งใจเรียนติดอ่านหนังสือแต่เราก็ไปติดเพื่อนเมื่อก่อนเขาอาจจะเคยขอให้เราบวชเขาอยากเห็นแต่เราจะรู้สึกว่าไม่เราอยากมีผมหลายๆครั้งในอดีตเราก็มีเรื่องที่เราทำให้เขาเสียใจเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าเมื่อเทียบกับการที่วันนี้โตมาขนาดนี้เรื่องตอนนั้นมันเล็กมากเลยนะตอนนั้นมันดูเป็นเรื่องใหญ่มันก็เลยเป็นความตั้งใจตั้งแต่ผมเริ่มหาเงินได้ด้วยตัวเองเรารู้สึกว่าคิดเอง